มาไว มาไว แม่สิไปต่อยบักม่วง อยากไปนำ ไปแล่น แล่น แล่น แล่นให้ทัน ผู้
ไปลูก ไว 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 ระวังล้มเด้ออีหล่าเด้อ ผมอยู่วัดลูกไป ข้ามมา ข้ามมา
ไปข้ามไป
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแม่นเอาม่วงไว้กินส้ม ม่วงบ่ได้หลายดอกนะ สี่ห้าหน่วยก็เอาอะ ย่างนะ
มันบ่เป็นเนาะปีนี้ ปีนี้เป็นบ่หลายนะ
เป็นบ่หลาย มันบ่ดก ม่วงซอมันบ่มาก ม่วงต้นนะ
เออ แปลกว่าปีนี้มันบาปีเป็นเนาะ บางปีก็ดก
ปีกายมันก็บ่ได้ดกนะ หัดใช้อยู่ปีกายม่วงนะ
แต่เย็นเลยเนี่ย ไปย่างย่างย่าง ค่ำแล้วยังสิลงหนองอยู่นี่ บ่มีแนวกินเนาะ มาลงหนองหาปลาพี่น้อง พอได้กินแลง
อุ้มเอาแน่มันจังไหว
มา พ่ออุ้มมา มา มา
ให้พ่ออุ้มมาดูไว้ พ่ออุ้มมา
มา ให้แม่อุ้มก็ได้ค่ะ ไป ไป
มาแม่อุ้มมา
มา เห็นแม่สาวเนาะ
เฮ้ย มานำเห็นยังดี
อุ้มมา
มานำคนที่เสียเวลาเพิ่งขับ
ถือเอา ปลูกไป ไปใส่ไปเข้าต้นมะม่วงเลย
โอ้ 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 พระเจ้าเอาหลักเอาน้ำเลย บางคนอยู่พวงต่ำๆ หันคือสิเขาเอาแล้ว เดี๋ยวเขามาแย่เขาไปแกงกินได้
เป็นบ่หลาย เป็นอยู่บ่หย่อมบ่เหี่ยม ย้อนเอาเมือกินส้ม ปีนี้คือสิบ่ได้กินสุกดอก คือฮอดสุกนี่พอดีเบิดก่อน
โอ้ย ปวดแขนเด้ แขนเด้ มาหน่อย เออ มันทำ จ้ะ เออ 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 อ่ะ ย่างมาดิ ย่าง
ย่างเอาบัดนี้
ผู้ย่างมานะ พลอยชัย ผู้ เออ
ย่างมา ย่างมา
มาไว้ เดี๋ยวไว้ ย่างไปเอามะม่วง ใช้มะม่วงเด้ ผู้ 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 มะม่วง มะงิ้ว งิ้วห่าวหมดเลย พวกนี้เรียกว่า นี่นะ เห็นมันแดง เอ๊ะ เอ๊ะ เอาแล้ว
นี่ตัวมันต่ำเนี่ยเอารถนี่ เอาไว้แต่ตัวสูงนะ ตัวต่ำปิดเอารถ เดี๋ยวคนมา เวลาคนมาอยู่เขาก็ปิดเอา
เอามันย่างลูก มิวกี้มันย่างนะ
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง หมากม่วงอะ บ่ค่อยดกปานใดปีนี้ ปีกายนี่ก็เป็นหลายอยู่
เออ เออ
ได้กินสุกอยู่เนาะ
ยางห่วงที่เขาตายมาแงนนี่นี่ เอาบ่หลายแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เอาหน่วยใหญ่มันสินะ
เออ มันเห็นมาหาหน่วยใหญ่นี่ มาเห็นไหม
มันสูงเลย แดงครบ เออ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ
นี่ นี่ นี่มา
ไหนน้ำก็แข็งนะ ได้หน่วยใหญ่ เอาบ่ได้ เอาแต่หน่วยเดียว มันบ่หลาย ปีกายที่หลายกว่านี้เนาะ ได้กินสุกบ่เฮ้ยปีกาย
ได้กินหั่นแหละ
กินบ่หลาย ตัวติดกันบ่เอาหมากน้อยไปกินโลด เนาะ เอาตัวมันต้น ตัวต่ำๆ มันแควนแถวนี้ เบะปิดมา ค่อยกินมา เออ หมากงิ้วลูก งิ้ว เอา
อ๋อ หาหน่วยเนาะ เอ๊ะ บางพั่วมันก็เป็นไม้เด้ เป็นหล้าเด้ บ่นั่นกันเด้ บาง
ปีกายมันหลายกว่านี้นะ
บางง่ามันก็บ่จับเนาะ
คนอื่นเอานำใดนี่ค่ะ แต่บิดข่อยเห็นมันหาหลายกว่านี้
โอ้ ง่านะเฮาบ่จับซ้ำ หล่นเบิดดอกมัน
กินมันดอกหลายมันจะ เออ ลูก เออ ลูกพ่วงแบบนี้ เออ ลูก เออ เอาอีกหน่วยหนึ่งพอ ใช้ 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 เจ้าไม่แน่ ไข่แดงเขาเห็น เขาเห็นหมากเดียวนะ หลายเลย เอาไปเถอะ ไม่เห็นเคยได้หมากใหญ่
นี่เอาอีกสองหมากนะ สองหมากสามหมากตัวอะไรกัน ต่อยมาแล้ว
มาไปอุ้มเอาลูกลงที่โวยวายแล้ว
มา ลงมาซะ เอ้ย ทุจ้าก่อน หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าไว้ หวัดดีจ้าก่อน จุจ้า จุจ้า จุ๊บหวาน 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 สองมือ จุจ้า เออ เอ้ย มา มา พ่ออุ้มลงมา จุจ้า จ้า <laughs> จุจ้า จุ๊บหวาน จุ๊บหวาน <laughs> ไปไปไป โอ้ย ไปลงมาเนี่ย
ห้าหน่วยนะพอแล้ว เด้ง มันบ่หลาย
เอ้า เราไม้สาวตกใส่
บัดสุกแล้วมันแซ่บเด้นี่ ดูก้อยแจ่วหวานปลาแดกกินห้าหมาก หมากน้อยหมากใหญ่ ปลาเมื่อบัดนี้ กับใหญ่เบิดซำนี่คือสิดีปะ มันบ่หลายค่ะ
ไป ไปเมือไปบัดนี้
ไปไปลูกไป เผื่อมันใหญ่อัน
เอ้ย แม่เมือแล้วพวกย่างไป
แม่ จ้า แม่ ป้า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 
ไป
แข่งว่าแล้วลูกเอ้ย
แล่นแล่นแล่น ผมก็สิหลุดแหละ
แม่อุ้มมา ถือให้พ่อ ถือเอาไม้มา เตียงห่วงถือ ถือเอาให้ไม้ ไปใส่ชวนใหม่
ให้แน่ยามแลงมันลม มื้อเช้านี่ป้าตั้งแดดฮ้อนหัวเลยจักแตก
ดำนาปีนี้มิวกี้ปะบ่ได้คือเก่าเนาะ
ปีนี้มิวกี้ลงเสือกขี้ตมเด้อปีนี้
โอ้ย ปีนี้เจ้าบ่ได้เวียกได้งาน พามันลงมานำเนาะมิวกี้ พอดีพอดีมันกวน บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอดี บ่จักความได้ปีนี้ อีกเดือน อีก 3 เดือนจะฮอดดำนา โอ้ย ปวดแขนเด้ อุ้มมิวกี้นี่ อ้าว มิวกี้ขี้ดื้อนี่ ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม
ยามแล้งดินพงกุ่นๆ เลย เป็นดินทรายเนาะ บ่แม่นดินดากดินตม
ทรายหักใส่เลย แห้งดำดำ ผักติ้วกกได้อ่อน กกนะคือสิอ่อน โอ้ย ปวดแขนเด้ เอาไว้ลูกไว้ ไปย่างย่างไปนำพ่อชัยปะ ไปชวนใหม่ปูปะ ย่างยะ เออย่างยะ ย่างยะ ไปย่างย่าง คมตุงยุง คมตุงยุง ม่วงห้าหน่วย เกาะ เกาะ <coughs> มันบ่หลายปีนี้ค่ะ ปีกายยังไคกว่านี้เนี่ย ไปหื้อเห็นยังบัดนี้ ป้า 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 ไปสวนใหม่ปะ ไปเลาะเบิ่งของปลูกปะ ไปลูกปะ อยู่นี่บ่สะบ่
แม่
เอาแม่มัดผมให้
แม่
เอิ้นยังลูก คือจ้าป้าลุงไว้ไว้ สบายดีจ้าป้าลุงก่อน มิวกี้สบายดีจ้าป้าลุง บ่สนใจเฮ็ดเลยเดี๋ยวนี้ จ้าป้าลุงไว้ไว้ มัดผมให้ใหม่ก่อน นั่งลง นั่งลง แม่มัดผมให้นี่ นี่ใบตอง ใบตองกุง ใบตองจิก หล่น หล่น ใบใหญ่ๆ ใบตองกุง งัวเบิ่งกำ น้ำในหนองกะบกแฮงนะ มานั่งลิ้นอยู่หม่องหินพู้นไป ตะเวน งัวสิโคมล้มใส่ไม้ดอกพอดี เด็กงัวมาเบิ่ง งัวมันคิดว่าหมาน้อยนะฮะ เห็นบ่ลูก หลังจากมาแต่เอาหมากม่วงก็ พ่อมิวกี้ลงหนอง พามิวกี้ไปเบิ่งกัน ล้มได้ลูก ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ ย่าง พอดีล้ม ปลาสิเต้นลงน้ำอีกละ เป็ดมันกวนกินเบิด พวกกุ้ง พวกซิว หัวน้ำมันบกเบิดเลย เออ เพาะตึก เออ เพาะหาปลา เพาะหาปลา เออ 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 โอ้ย เป็ดก็พอเป็ดยิวยาวยิวยาว บกแฮงเลย มา ลงมา โอ้ งัวก็ได้ ลงมา ลงมา โอ้ย ทำนักก็ให้แม่อุ้ม ย่างลงมาโลดนะ บ่ต้องให้อุ้ม เออ เพาะ เพาะ เพาะหาปลา ลงมาไหม น้ำ น้ำแล้ว เออ ลงมา ลงมา มีหยังอะ โอ้ย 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 บ่ทันแล้ว นี่ใส่แนวใส่เจ้าค่ะ เฮ้ย บ่ทันมันบ่นี่ โอ้ย ผู้ลูกสาวก็มาไว้ลูกไว้ โอ้ย แม่ย่านบ่ทันปลา แม่แล่นปลาอีหล่าลูกบ่ เออ เออ มา มา มาเบิ่งปลาพี่ไว้ แม่นยังลูก แม่นยัง <coughs> เบิ่งดูงัวผู้มิวกี้ผู้ ใช้งัวเด้ เอิ้นดูงัว เออ อย่าเว้าฮ้องเลยนะ แฮงเจ็บคอนี่เมื่อยเด้ เจ็บคอให้ฮ้องนำลูกกากกากมื้อใดก็ได้ มีแต่โนนหมากหินนะคะพี่น้อง หมากหินทั้งนั้นเลยนั่น ไอ้งัว มิวกี้งัว งัวน้อย <coughs> ยังเจ็บคอดิ งัวกะจ่อย ก็เจ้าว่างัว จักสิท่วงหยังกะดอกกะเดีย โอ้ย ขี้คร้านเว้านำเด้ เออ น้ำ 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 เป็ด เป็ดลอยน้ำ โอ้ย ว่าอยู่เฮือน ว่าอยู่นา คำได้ท่วงหยังก็ท่วงบ่เลิกบ่ลาอยู่ เออ เป็ดลอยน้ำ ตะเวนแดงๆ นั่นก็ตะเวน ตะเวน เออ ตะเวน เออ ตะเวน ตะเวนแดงๆ ค่ะ อีนางเห็นตะเวนบ่ เออ เออ ตะเวนกับน้ำ เป็ดมันลอยน้ำ เออ เป็ดลอยน้ำ เห็นบ่ เออ เป็ดลอยน้ำ เป็ดลอยน้ำ เออ มุดใต้คอเสื้อเบิ่งลูกเบิ่ง มุดใต้ เออ งัว งัวนะ งัว เออ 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 เป็ดลอยน้ำ เป็ดลอยน้ำ ตะเวน โอ้โห เออ ย่ำ ย่ำหั่นแหละ โอ้ย โอ้ย อันนะพอแล้วนะ อุ๊ย ต้มก็บ่ยากและปลาก็ได้ มีแต่ปลาก้างหลายนี่ ได้ปลานิลมันก็บ่ได้ มีแต่ปลาอันนวลจันทร์กับปลาจีนนี่ พวกกุ้งพวกซิวกะน้ำมันยังน้อยหนึ่งคือสิแหละ ตอนเฮาสอนมันหั่นน้ำยังหลายกว่านี้ได้ น้ำมันฮอดพี้ ฮอดพี้ ตอนสอนกุ้งหั่น มันบกไวไว เฮ็ดเพียงอันเนี่ย ค่ำนะ เฮ็ดคือเพิ่นสิกินเบิดนี่ พ่อมิวกี้นี่ เอาเข้าตู้ไว้แล้วมันบ่เป็นตากินปลานะ เขาเอาเมือสดๆ เลยเฮ็ดกินโลด เอาเข้าตู้ไว้แล้วไปปิ้งก็เนื้อเปื่อยยุ่ยเบิด ต้มก็ ต้มวางหั่นแล้วก็บ่อยากเลย ต้มก็เลย ปิ้งคือก้างหา ก้างหลายกินยากปลา หลายโตเลยยังบ่อยาก ดึงส่งกันแล้วลูกนะ เอิ้นพ่อไอ้ล่ะ เอิ้นพ่อมา พ่อเมือไปสิ ค่ำแล้วนี่ ลูกก็แฮงท้วง แฮงขี้คร้านเว้าเนี่ย ค่อยค่ำยามแลง โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวก็รอพ่อมิวกี้ตึกปลายาก็เมือแหละพี่น้อง พ่อไซเพิ่นเมือก่อนแล้วเพิ่นเอา ค่อยพาพ่อไซมาขี่รถหลิ้นซื่อดอกเนาะ บ่ได้สอนกุ้ง บ่ได้สอนตั้งแต่มื้ออัน แต่เฮิงวางหันนั่นแหละพี่น้อง เอาไม้สิเงือง เอาไม้สิเงืองทับแข้ง ลงมา ลงมา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ จะแม่นว่ามันถามเป็นเด้ คนให้ขี้คร้านเว้าอยู่ เออ เออ น้ำ น้ำ เป็ด จักท้วงหยังกันแน่ จักท้วงเป็ด จักท้วงน้ำ จักท้วงตะเวนนี่ เออ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง